โอ้ย จะเป็นน่านฮอดน่านถึง นั่นนี่บ่น้อเนาะ โอ้ย โอ้ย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 สวัสดีฮอด อัน แม่นบ้านพ่อใหญ่ๆคุ้ยงามบ่นี่
เอาแม่นแม่น ผู้ใดล่ะ
แม่นอยู่ติ
แม่นมันเอิ้นอยู่ไกลเสียก็มาพี่ นี่
ห่วยอยู่ตัวนี้แม่ ป้าเฮ็ดหยังอยู่เนาะเนาะ
โอ้ยกำลังนั่งเบิ่งควายเด้งอยู่
เขามีแต่หมูเด้ง
เอาควายมันก็เด้งได้คือกันนะ
โอ้ยจะมันอยากอิงกระแสน้ำเขาเนาะ
เอาให้ได้น้ำมูแน่
สวัสดีจ้า
เอาสวัสดีครับมาจังไหนล่ะมาจังไหนเนี่ย
โอ้อันก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนเนาะ
ค่ะ
เป็นนางห้อย
ฮะ
เป็นนางห้อย
เอานางห้อยจะได้เขามีถึงแต่นายห้อยบ่แม่นติเลย
นายห้อยนายห้อยมีแล้วอยากเป็นนางห้อยลองเบิ่งสนุก
โอ้ยอยากเป็นนางห้อย
จ้า <laughs> ครับ
พูดน่ะทั้งขาดทั้งครับปากมันเน่าเลยก็ใคร
อันบ่พอสิเปิดหมวกบ่เปิดหมวกบ่
บ่หันมีอัลบั้ม
อัลบั้ม
อัลบั้มเพลงพอสิไปเปิดหมวกนะ
หมวกอยู่หัวนี่แม่มันแม่นพ่อใหญ่แท้บ่ซั่นเด้
แม่นบ่แม่นจังได๋ก็เด้อนั่นน่ะ
โอ้ยแม่นอีหลี
อันนี้ข่อยสิตบ
แม่นอีหลีแม่นอีหลีโอ้ยขออนุญาตบาดคำ เลาะหา ซื้องัวซื้อควาย เป็นผู้ค้าควาย
โอ้เป็นพ่อค้า งัวค้าควายจิ
ส่วนมากเขาเอิ้นแม่ค้าควายนั่นแหละ
โอ้เอาก็ว่าตัว โศกหมานอยู่ตัวหาเงินก็ได้
โอ้คักคักเฮ็ดจังได๋ก็ได้ซุมื้อนี่ มันขึ้นอยู่กับนี่น่ะ
ไม่หยัง
เหยียบเสียกซื่อๆก็ได้
ฮะ
เหยียบเสียกซื่อๆก็ได้ขายซุมื้อนี่
ห่วย
ได้เงินมันเถาะ
เขาบอกไปจะไปน้ำก้นสิเหยียบเสียกก็ได้ขายวันนี้ไหม
มันก็เป็นจังซั่นตัว
อันถามเนี่ยอันนี่หยังแป้งคือไปท่าหนาพุ่น แป้ง
โอ้แป้ง
คือแป้งท่าหนา
โอ้คือท่าหนา
คือไปท่าหนา
โอ้เคยท่าทั้งหลังแล้วบ่มีผู้เห็น ได้ท่าหนา
โอ้แนวนี้ไปทัวร์ตัวนี้ไหม
หมอนตินั่น
สิแม่นแล้วเนี่ย สิหมอนเพิ่นกำลังนอนอยู่จะปลุกเพิ่นเถาะ
โอ้นอนแล้วตินั่น
นอนเด้นั่นน่ะ
โอ้ที่มันบ่หาบนอนนี่เนาะ
ก็มักสิล่ะคนบ้านนอกบ้านนาสิล่ะเขาก็อยู่กับงัวกับควายสิล่ะ
ถูกต้องตามลักษณะ
ไอ้บ่ใกล้ควายข่อยควายก็ซนเด้นั่นน่ะ
โอ้ย แต่ควายยังหูจักเพศข่อย
หืม
แม่
เอิ้นแม่ติเลยโอ้เข้าใจก็เนาะเอาว่าไป
ป้าถูกต้องตามลักษณะ หน้าผากกว้างข้างเหยินฟันกระต่ายจมูกสิงโตนี่แหล้วโง่เห่งของเพิ่น
โอ้คนไปซื้อควายนี่หูจักบ่ได้บ่ได้
โอ้คักคักคักมีแต่ตัวอ้วนๆพี่ๆ มีตัวผู้จักตัวบ่น้อนี่เนาะ พ่อได้ใส่ไฟเพิงบ่เนาะ มันเฮ้ยทิ่มไก่
โอ้จะไปใกล้ควายข่อยแล้วมันซนเอาเด้
เอา ควายส้นตินี่
ฮะ
ควายส้นติ
เออมันสิทธิ์นั่นแหละซน
โอ้นึกว่าแต่เอามาแต่ชลบุรี
โอ้เนาะคนนี้มันสังกาเป็น นั่งห้อยแต่ละเหรอ้
โอ ตัวผู้ก็มีตัวนี้โอ้ยเลิศ อัน ว่าแล้วก็เบิ่งมักเบิดสุโตอยู่เด้
อืม
1 2 3 4 5อันยกขั้วอยู่บ่ได้อยู่บ่
ก็คันมันนั่นมันก็ได้ราคาเขาก็จะขายอยู่ละ
ตี
แต่ว่ามันขายบ่ได้
โอ้อันแม่นอันให้ถามซะเท่าบาทนี่เนาะ ไหนๆกัน จ่อนจ่อเข้ามาแล้ว
อืม
คันสิว่านี่ก็คันสิว่าก็ลอง ห้องมึงจักบาทมึงก่อนนะ
ห้อง
ห้องมึงเนี่ย
โอ้ โอ้
อิหยังเนาะบาดนี่
เอาก็จะบอกให้ห้องได้ล่ะ
อ๋อ โอ้ยมันเคยขายจักเทื่อแม่นบ่นี่
เอาขายบ่ได้ควายเนี่ยควายเนี่ยมันบ่เป็นควายข่อยควายอีหลี
เออมันแม่นอยู่ควายอีหลีนี่
เออนั่นล่ะ
นี่ควายอีหลีนี่เขาก็ยาวๆงามๆนี่
แม่น
มุ้ยผู้ใดว่างัวจักคนนี่ควายอีหลีแท้
ก็แม่นอยู่นั่นล่ะก็ว่าขายบ่ได้มันควายอีหลี
อ๋อแม่นอยู่บ่ได้ถามว่าควายปลอมถามว่า ควายนี่ขายบ่ซั่นนี่
ขาย
เออก็ขายก็ว่าราคามาติละบัด
แต่มันขายบ่ได้
เนี่ยคันจะขายก็สิขายบ่ได้
เอา มันควายอีหลีเว้ย
เอ้า มันก็ควายอีหลีล่ะจ้านี่ควายอีหลีนั่นน่ะ
เอา
มันบ่มีหรอกควายปลอมมันมีแต่ไข่ปลอมข้าวสารปลอมควายปลอมมันบ่มี
โอ้ยเจ้านี่บ่เข้าใจแล้ว มันบ่มันนั่นจังซั่นเจ้าบ่เข้าใจมันบ่มันควายข่อยแต่มันควายอีหลี
เอาก็บ่ได้ถามว่าควายแท้หรือควายปลอมกับฮู้จักแก่ว่าควายอีหลีถามว่าสิขายบ่
ข่อยขายอยู่แต่มัน
เออขาย
ขายบ่ได้
มันเป็นหยังที่ขายบ่ได้เจ้า เป็นเจ้าของควายแท้ๆแหม
เอา ก็ยังว่ามันควายอีหลีก็ยังว่าเข้าใจบ่ก่อนนี่แหม
เอากับควายอีหลีก็สิมาซื้อควายอีหลีเจ้าก็บ่เข้าใจติเดี๋ยวนี้แหม
เอาแล้วมันสิให้เดี๋ยวคุยกันก่อนเนี่ยนะ
เอาพ่อใหญ่ ที่ว่ามากก็ว่าราคามาเจ้าอย่าเว้าโยกเยกเจ้าสิให้ราคาเท่าใดก็ว่ามา
ข่อยบ่ได้โยกเยกควายนั่นข่อยอยากขายอยู่แต่มันขายบ่ได้
เป็นหยังมันสิขายบ่ได้
มันควายอีหลี
เอาก็ยังว่าควายข่อยมาซื้อควายอีหลีบ่ได้มาซื้อควายปลอมยังว่าห่วย
เอาแล้วมันเป็นจังได๋ก่อนจะเข้าใจบ่ก่อนเดี๋ยวนี้แหม
เข้าใจก็ถามว่า แม่นควายเจ้าบ่ขายบ่ก็บอกว่าสิว่า 300,000 400,000ก็ว่ามาสิซื้อพร้อมที่สิจ่ายนี่พร้อมที่สิจ่ายนี่เงินเนี่ย
ข่อยอยากขายอยู่ควายนั่นแหละข่อยอยากขายแต่มันขายบ่ได้
เอา
พอมันควายอีหลี
ไปยังมัน เอา
เข้าใจบ่กันเนี่ย
เจ้านั่นแหละบ่เข้าใจเลยนี่แม่
ใครล่ะ
ก็ยังว่าขายรถ
ลาละมานี่ พูดมันมานี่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 
จ้าพ่อ
นี่เจ้าของกล้วยเนี่ยกล้วยข่อยเนี่ยมันบ่มีเนี่ยกล้วยลูกสาวข่อยอีหลีนี่อีนางนี่มันชื่อว่าอีหลี
จ้า
ชื่อหยังเกาะ
อีหลีจ้า
อีหลี
อีหลีซื้อมันน่ะข่อยเลี้ยงให้มันซื้อๆบ่มันกล้วยข่อย
โอ้นี่ ควาย
กล้วยอีหลี บึกตายมันแท้เนี่ยอีหลีอ่ะ
โอ้อีหลี ควาย อีหลี
ไป
โอ้ย
อีก อีนั่งห้อยไง
โอ้ย
จะรถก็ได้จูงมา
โอ้ยก็สิจูงมาบ่เป็นหยังดอก
ไปหยัง
สิได้ไปหลายบ้านอยู่ย่านน้ำมันเบิด ก็
หมวกกันน็อกมันนั่นก็บ่ใส่มา
ใส่มาอยู่
มันไปใส่เลยเนี่ย
ตำรวจจับ
จับหยังล่ะ
หมวกกันน็อก
โอ้คนจังซี่ก็มีเนาะ
ควายอีหลี
ฮะ
อีหลี
ถามว่าเงินหาหลายๆนั่นไปใส่มันจังบ่ยั่งกันว่าเงินบ่ยั่งเอา
เงินนั่นหลายโพดได้กำไรนี่ มื้อละแสนก็ได้เงินนั่นน่ะ
ก็ยังว่าคือว่าเหยียบเสียก็ได้เงินจะไปใส่
ความสิบ่ได้ยั่งซื้อทองคือเขานั่นบ่
เออ
มันได้ก็มีแต่ผู้เว้าซ้ำหน่อย ผู้เว้าซ้ำหน่อยมันหลายเสมอ
โอ้เข้าใจแล้วไปฉันไปหาผู้ว่าซ้ำน้อยบื้อ อีนั่งห้อยใหญ่ เวลาไปเฮ็ดเวียกไปล้างถ้วยพุ่นไป โอ้เขาคนพันนี้ก็เว้ายากแต่ค่อยก็ได้ พวกอีหลีอีหลียังบ่เข้าใจอยู่ มันกินถึงแต่ปลาหมึก ปลา ในแล้วมันเลยบ่มีหัวตายมันนี่
ควายอีหลี ควายอีหลีอีหลี
ว่าอีหลีอีหลียังบ่เข้าใจอยู่นี่
อัน
ไม่ยังหรอมัน ลืมยัง
เข้าใจแล้ว
ไม่ยังอ่ะ
ควายอีหลี
เออ
อีหลี
อีหลีเนี่ย
โอ้ยของเราจะคิดพ่อ
เด็กหญิงอีหลีเนี่ย
โอ้ยควายอีหลีอีหลี
เออ
ควายอีหลี
เออ
อีหลี
เออนี่ก็นั่งห้อยอีหลี
เอาขึ้นไปเลยค่ะ
ไป
โอ้ควายอีหลี
คุณไปทางอื่นไปหาผู้เบาซ้ำน้อยพุ่นน่ะ แล้วบางดากสวยจังปีกล้วยเนี่ยห้ามเลย พูดอะยังอ่ะหัวเขาต่อแหลกันอยู่พุ่นอ่ะ คนจังซี่ก็มีเนาะโอ้คนเนี่ยอะไรเป็นไปทั่วทีบทั่วแดนเนาะ
พี่น้องครับ ผมมีสมุนไพรมาฝากพี่น้องนะครับผู้ที่เป็นโรคริดสีดวงทวาร ว่าสิเป็นริดสีดวงลำไส้ เป็นเดือยไก่ กี่บกเฟื่องเลียนไหลบ่เศร้า หรือเป็นหยุดๆให้หายบ่หายขาดจักเทือ ผมฝากไว้สมุนไพรของใหญ่หนายานเด้อท่านผู้ชมเด้อสังเกตสิมีรูปของใหญ่หนายานอยู่หน้ากล่อง พี่น้องก็ ลองซื้อไปรับประทานกันแล้วกันเนาะอันนี้คือหัวยาผมแถมหัวยาให้เด้อแถมหัวยาให้ท่านผู้ชมครับกินเบิดนี่ซะก่อนจังไปกินอยู่ในกระปุกกินครั้งละ1ช้อนชาเช้าก่อนอาหารเย็นก่อนอาหารจนเบิดจากนี้แล้วจังมากินอยู่ในกระปุก กิน3วันแรกกินครั้งละ2แคปซูลเช้า2เย็น2จากนั้นจะมาลดเหลือครั้งละ1แคปซูลเช้า1เย็น1จนเบิดกระปุกอันนี้คือสมุนไพรของยายหนายานฝากไว้สำหรับพี่น้องผู้ที่มีอาการเกี่ยวกับโรคริดสีดวงทวารเป็นมาหลายปีก็แล้วแต่ฝากไว้ไว้ใจได้สำหรับสมุนไพรของยายหนายานเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าจอขอบคุณครับ